กราบสวัสดีกับผมอีกแล้วนะครับ ผม Z0HD ครับวันนี้ผมจะสอนวิธีการเอาตัวละคร ใหม่ในเกมนี้ครับ เป็นตัวละครลับด้วยนะครับ ก็มันคือ Cyborg Mr.P นะครับ ทีนี้ก็เดินตามผมมากดวิ่งมาเลยครับ
เดินตาม
ไม่ต้องเดินครับ วิ่งมาเลย
เฮ้ยไม่ใช่ตรงนั้นไม่ใช่ตรงนั้น
เดี๋ยวเราเดินโอ้โหอย่างแหลก
เดี๋ยวเดี๋ยวผิดห้องผิดห้องครับ กดเข้าห้องมอมนะครับทีนี้ก็กดเข้า OC Maker นะครับ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
แล้วก็
เออ
โอเคนะครับผม
เฮ้ยเดี๋ยว
ผมเผลอกดกลายเป็นมิสนี่ครับพิกกี้ผม
เออเร็วมาก
ความจริงไม่ต้องเป็นความจริงไม่ต้องเป็นพิกกี้ก็ได้นะครับ
แล้วก็อย่าฉันเดินตามฉันมา
แต่ผมเผลอไปโดน ทีนี้ก็เข้าที่เดิมครับ แล้วก็ กด run ไปที่แล้วก็มาที่เดิมนะแล้วกด
ตรงไหน
run ไปที่อีกฝั่งหนึ่ง ของ map นะครับ
อ้าวแล้วท่านอ้าวท่านอยู่ที่เดิมอ้าว
ฮ่าฮ่าฮ่าว้ามาอะไรเนี่ย
อีเป็ก เอเป็กครับไม่ได้วาร์ปเลยอีเป็ก
ถ่ายคลิปยังไงให้เร็ว
อีเป็ก
ทีนี้เราก็จะเห็น Mr.P อยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็
เหยียบ
ต้องเหยียบหัวของเขานะครับ
หัว
<laughs> ได้จากการตกผ่านนะครับ โอ้โห เมื่อกี้ตะโกนนั่นไว้
กูก็ผ่านไงไม่รู้
ทีนี้ก็เดินมาที่ห้อง Badget and Group นะครับ
เดี๋ยวไปต้องวิ่งได้ไหมครับ มันวิ่งไม่ได้ ฮัลโหล
นี่ครับ Cyborg Mr.P เอาเป็นว่าผมก็ขอจบคลิปนี้เพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ
เร็วจบเร็ว
นั่นบอก Mr.P นี่มันดูดีๆนะแต่ ตอนเนี้ยฉันเป็นพิกกี้ พิกกี้ดิ อยู่ดีก็ไปได้ไงไม่รู้
ประมาณ
งงๆ